ถึงเวลาลงมือกิ๋นกั๋นแล้วครับ สำหรับเมนูเนื้อน่องลายลวกจิ้มกับเมนูเสือร้องไห้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีกินหวานนะครับ ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมักนะครับ ก็วันนี้เฮาจะมานำเสนอลวกๆ ครับ จิ้มๆ อร่อยอร่อยครับ วันนี้นำเสนอเมนูนี้เลยนะครับ เนื้อน่องลายกับเสือร้องไห้ลวกจิ้มนะครับ กับน้ำจิ้มแจ่วเปรี้ยว หรือน้ำจิ้มแจ่วส้มนั่นเองนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้ว งานนี้เฮาต้องมีก๋านหมักก่อนนะครับ ถ้าบ่หมักนี่ลืนบ่ลงนะครับ เคี้ยวบ่ปุ๊ดนะครับ ก็อย่างแรกเฮาจะมาซอยจิ๊นกั๋นก่อนครับท่านผู้ชม นี่ครับ ส่วนแรก นี่คือเนื้อน่องลายนะครับ เนื้อน่องลายมันจะเป๋นก้อนๆ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ และแหมส่วนนึ่งครับ นี่ โอ้ จะตก จะตก นี่ครับ เสือร้องไห้ครับ แต่เป๋นจิ๊นควายนะครับ เปื้อนๆ เป๋นจิ๊นควายนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เฮามาซอยกั๋นเลย นะครับ อย่างแรกเฮาเริ่มต้นก๋านซอยเนื้อน่องลายก่อนครับ มันน่องมันลายอย่างใดนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูเน่อว่ามันน่องมันลายจะใดนะครับ เฮาบ่ต้องไส้ตี้มันเหนียวๆ ออกก็ได้นะครับ เพราะว่าส่วนนี้มัน นี่ครับ จะอี้ครับ เปิ้นฮ้องเนื้อน่องลายครับ เด้งๆ เลย วันนี้เฮาได้ควายหนุ่มควายน้อยมาครับ อาจจะบ่ปอเหนียว ฉะนั้นแล้ว จับพอดีกับก๋านตี้เฮาจะเอามาทำเป๋นลวกจิ้มนะครับ นี่ ซอยไปติ๊กๆ ซอยไปเรื่อยๆ ครับ อันนี้เฮาจะหมักเมินหน้อยนะครับ เฮาจะใช้เวลาหมักปู๊นนะ อย่างน้อย 2 ชั่วโมงปู๊นนะครับเน่อ เดี๋ยวขออนุญาตซอยจิ๊นก่อนนะครับ เดี๋ยวมาหื้อดูแหมกำว่าจิ๊นตี้ผมซอยจะเป๋นจะใดพ่อง มาแล้วครับ นี่ซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีส่วนของเนื้อน่องลายกับเสือร้องไห้นะครับ เฮาจะมาเข้าสู่ขั้นตอนของก๋านหมักเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วครับ มาดูวิธีก๋านหมักกั๋นเลยครับ มาครับ มาเริ่มขั้นตอนของก๋านปรุงครับ อย่างแรกตี้เฮาจะใส่ลงไปนั่นก็คือ น้ำตาลทรายครับ นี่ใส่ลงไปเลยครับ น้ำตาลทรายนี่ประโยชน์ของมันคือความหวานและก็ทำหื้อเนื้อนุ่มๆ นะครับ ใส่สัก 2-3 ช้อนชาครับ เฮาใส่เยอะได้บ่เป๋นหยังครับ เพราะวันนี้เฮามีวัตถุดิบตี้สำคัญแหมนึ่งอย่างครับ ต่อไปครับ ใส่ผงปรุงรสนะครับ 1 ช้อนชาแบบพูนๆ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่พริกไทยครับ พริกไทย ใส่เยอะๆ เลยครับ จะได้หอมๆ นะครับ และก็นี่ครับ เกลือนะครับ นิดนึงนะครับ เกลือนิดนึง เพิ่มความเค็มนะครับ แล้วก็นี่ครับ ตี้บอกไว้คือวัตถุดิบสำคัญของเฮานั่นก็คือสับปะรดภูแลครับ เฮาจะเอาสับปะรดมาย่อยครับ ใจ๊เอนไซม์ของสับปะรดมาย่อย เอนไซม์ของเนื้อนะครับ น้ำสับปะรดเนี่ยครับ เฮามาใส่สับปะรดกั๋นเลยครับ ก็ซอยใส่ลงไปนะครับ นี่ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาสักกำเฮาจะขยำขยำตวยนะครับ คือมันขยำได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้เป๋นสับปะรดภูแลนะครับ มีความกรอบ กี้ลองชิมไปแล้วครับ มีความเปรี้ยวเปรี้ยวนะครับ เป๋นวิธีก๋านหมักแบบเร็วนะครับ รวดเร็วนะครับ แล้วก็สุดท้าย ท้ายสุดครับ ส่วนผสมตี้สำคัญตี้สุดตี้ขาดไปบ่ได้นั่นก็คือ น้ำมันหอยนะครับ เพิ่มความมัน เพิ่มความหอมนะครับ เอาละนะครับ มา เฮาจะมาขยำครับ หื้อมันเข้าเนื้อเข้าหนังนะครับ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะครับ เวลาเฮาหมักนะครับ ก็จะเป๋นประมาณอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเฮาหมักทิ้งไว้ครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครับ แล้วเฮาก็จะเอามาลวกจิ้มกิ๋นกั๋นครับ นี่ หน้าต๋าสวยงามเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเจอกั๋นครับ ได้เวลาแล้วครับ ต๋อนนี้เฮาหมัก นี่ครับ เฮาหมักเนื้อไปได้ 3 ชั่วโมงแล้วครับ นะครับ เฮาจะมาลงมือในก๋านลวกแล้วครับ ก็บ่ยากเลยครับ ก๋านลวกในวันนี้นะครับ ก็มีส่วนผสมประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีน้ำตี้เฮาจะไว้ใจ๊ลวกนะครับ ก็จะมีใบมะกรูด จะไคร้นะครับ สองอย่างนะครับ แล้วก็รากผักชีตวยเนาะ เอาไว้ต้มบ่หื้อมันมีกลิ่นนะครับ ในก๋านหมัก แล้วก็วันนี้ครับ นี่ ผมเตรียมน้ำจิ้มแจ่วไว้ครับ แต่เป๋นแจ่วเปรี้ยวนะครับ หรือแจ่วส้มนั่นเองนะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มสามรส หรือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เอาละครับ ก็เดี๋ยวเฮารอหื้อน้ำเดือดสักกำก่อนนะครับ แล้วเฮาจะมาลวกเนื้อครับ เนื้อวันนี้มีสองอย่างนะครับเน้อ มีเนื้อน่องลายกับเสือร้องไห้ครับ เฮาจะมากิ๋นกับน้ำจิ้มแจ่วอร่อยๆ เลยครับ มาครับ เดี๋ยวเฮาจะมาลวกกั๋นนะครับ โดยใจ๊วิธีก๋านลวกผ่านกระชอนนะครับ เฮาจะบ่เอาเทลงไปในน้ำนะครับ เฮาจะลวกผ่านกระชอน เงี่ยงลงหื้อหน่อยก็ได้ เอาหม้อหื้อเนื้อมันเปลี่ยนสีนี่ก็เอาแล้วนะครับ เพราะว่าเฮาหมักเมินเอาละนะครับ บ่ต้องกั๋วว่าจะบ่เปื่อยนะครับ เฮาหม่อมอันลวกหื้อมันสะดุ้งน้ำนี่บ่ดายนี่เนาะ ฮ้อนมือนิดหน่อยนะครับ แม่บ้านสายเขียว เดี๋ยวหื้อมาเปลี่ยนดีกว่าครับ เดี๋ยวปี้หนานเกิ้มจะไปลวกเองนะครับ อินดูครับ ฮ้อน
พอหรือยัง
เอาละครับ ปอละนะครับ แล้วก็เอาเทใส่ในจานหั้นเลยนะครับ นี่ครับ ลวกได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเฮาจะมาลวก เฮาจะมาจิ้มกั๋นครับ นี่นะครับ แดงๆ เลยครับ เอ้ย โคตรอร่อย ถึงเวลาลงมือกิ๋นกั๋นละครับ สำหรับเมนูเนื้อน่องลายลวกจิ้มกับเมนูเสือร้องไห้นะครับ จับจังหวะไปเปิดตู้เย็นแหมรอบนึ่ง เอ้ย ได้เครื่องในมาอยู่นะครับ มี นี่ ผ้าขี้ริ้วครับ หรือสามพันหลีบนะครับ นี่ครับ ผ้าขี้ริ้วหรือสามพันหลีบ แล้วก็แหมอันนึ่งนะครับ นี่ครับ ตออับตับนะครับ อันนี้เอามาลวกเหียแล้วนะครับ บ่ใจ้ตับสดนะครับ ตอนแรกว่าจะเอามาจุอี้เนาะ บ่จุดีกว่า ไหนๆ ก็ลวกแล้วนะครับ มาดูผลงานกั๋นหน่อยเนาะ ว่ามันลวกมาแล้วมันจะเป๋นจาใด สวยงามขนาดไหนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ย น่ากิ๋นก็ครับ เนื้อน่องลายลวกนะครับ อันนี้หมัก โอ้ย หันวิธีหมักแล้วเนาะ น่าสนใจ๋ขนาดครับ แล้วแหมอันนึ่งก็คือนี่เลยครับ นี่แหละครับ สวรรค์ของคนกิ๋นเนื้อครับ มันตึงลำลำ นี่ครับ มันเสือร้องไห้ครับ มันเยอะๆ เนื้อน้อยๆ เนาะ มันนี่จะเป๋นมันแข็งกิ๋นกรุบๆ เลยนะครับ พร้อมกับอาณาจักรผักและน้ำจิ้ม ต๋อนแรกมีน้ำจิ้มอย่างเดียวครับ ลวกไปลวกไป เอ้ย กั๋วมันจะบ่มีอรรถรสในก๋านกิ๋น เปลี่ยนเพิ่มมาครับ นี่ครับ น้ำจิ้มขี้เพี้ยนะครับ อันนี้น้ำจิ้มแจ่วส้มนะครับ อันนี้น้ำจิ้มสามรสนะ มีผักเยอะแยะเลยครับ ผักสลัด ผักคอสนะครับ ผักป้อม ต้นหอม นี่ถั่วพลูครับ นี่ก็มีครับ นี่มะระนะครับ มะระจีน และนี่ครับ นี่เป๋นพ็อปบ่ดายครับ โบ๊ะกิ๋นไปแก่นแล้วครับ จ๋างจ๋าง บ่ต้องซื้อกิ๋นนะครับ ใผจะซื้อแคนตาลูปหวานหวานๆ นะจ๋างครับ ซื้อแคนตาลูป ซื้อบ่าเต้าหน้านี่จะจ๋างนะครับ เป๋นหน้าฝน อ่ะ มาลงมือกิ๋นกั๋นเลยครับ อย่างแรกตี้เฮาจะกิ๋นครับ นี่ เสือร้องไห้นะครับ ทำแบบซูชิครับ วางบนข้าวครับ แล้วก็มาจิ้มน้ำจิ้มแจ่วขี้เพี้ย ขมๆ นะครับ เฮ้ย เฮ้ย กิ๋นดีกิ๋นลำครับ กิ๋นขี้ ขม เติมความขมลงไปครับ มะระ อี้กามะระอะ คุณภาพเนาะ นุ่มเนี่ย รสชาติมันขึ้นมะระแก่ โอ้โห เม็ดแดงปะลึงปะลังนะครับ เม็ดไหนมันแก่มันจะแดงๆ นะครับ ขาวๆ นะครับ นุ่ม ขม แม่บ้านอยู่หลังกล้องแป๋งหน้างามๆ หน่อยเต๊อะ แจ่วขี้เพี้ยบ่ได้เหรอ เฮ้ย สลัดคอสครับ ซุปเปอร์ฟู้ด ตระกูลเปิ้น ต่อไปครับ เนื้อน่องลาย จิ้มกับน้ำจิ้มนี่เลยครับ นี่ อันนี้แจ่วส้ม แจ่วส้มนะครับ เผ็ด หอม โคตรอร่อย ต้องว่ากับเนี่ยลำสุด นุ่มๆ วันนี้แม่บ้านสละสิทธิ์นะครับ <coughs> เพราะว่าผมเอาแจ่วขี้เพี้ยมา ก็บ่กิ๋นตวยครับ <laughs> ก็นี่ฮู้ละ จะเอาหยังมากิ๋นตวย เอาแจ่วขี้เพี้ยกูข้ามเลยครับ จะได้สกัดดาวรุ่งครับ พอย้อนไปดูคลิปตะวาเนาะ คลิปวันก่อนนะครับ ต้มยำเครื่องในนะครับ ปิดคลิปหาว่าอิ่มนะครับ ปิ๊กมานั่งกิ๋นอยู่นะครับ แม่บ้านนะครับ ฮักษาภาพพจน์นะครับ ปิดคลิป ปิดกล้องไปแล้ว ปิ๊กมานั่งกิ๋นด้วยผมจ๋นเสี้ยงลึ่งเลยนะครับ แต่วันนี้บ่กิ๋นแต๊ละ เพราะว่าสีถ้าจะอั้น ใค่ลู่ ใค่อั้น หยาดอั้นน้ำพริกแจ่วขม ครับ ครับ ต้นหอมนี่ผมว่าอร่อยดีเนาะ มันหวาน นี่ครับ ผ้าขี้ริ้วครับ 3,000 ลีบ หรือหย่อ หย่อบ้านเฮา โอ้ ลืมน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ <laughs> เนื้อน่องลาย เนื้อน่องลาย น้ำจิ้มซีฟู้ดแหมกำ ต๊อก งามกว่าครับ น่องลายแต๊ๆ เลยเนาะ ยังไม่ลูกสองนะครับ เอาตี้อี้เลยครับ แม่บ้านว่าน้ำจิ้มนี่เหมาะเด็ดขนาดครับ เออ ส้มเผ็ด ส้มเผ็ด สุดยอด อร่อย อร่อยครับ ก็เมนูง่ายๆ วันนี้นะครับ แต่มันจะเมินตรงตี้ว่าเฮาหมักเนาะ ก๋านหมักสับปะรดบ่ดีลืมนะครับ บ่ดีหมักเมินนะครับ บ่ควรเกิน 3-4 ชั่วโมงเน่อนะครับ ตี้จริงหมักสับปะรดนี่หมักสักชั่วโมงก็อยู่ได้แล้วครับ แต่มันจะมีกลิ่นบ่ขนัดหน้อยนะครับ ก่อนเอามาหมัก ก่อนเอามาเนี่ย ถ้าจะหื้อดีคือล้างน้ำก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ผมลองสองอย่างเนาะ ลวกเลยกับล้างน้ำก่อน แล้วก็มาลวกครับ แล้วก็มากวนใหม่ กวนใหม่ในที่นี้หมายถึงว่าเฮามาปรุงใส่ซอสใส่หยังแหมใหม่นะครับ แต่กี้ก็ลืมถ่ายหื้อเปื้อนๆ ได้ดูเนาะ เพราะว่าอยู่หลังบ้านคนเดียวครับ แม่บ้านไปอยู่หน้าบ้านเหีย เดี๋ยวขั้นตอนรายละเอียดเดี๋ยวเฮามาคุยกั๋นแหมกำนะครับ ตอนนี้มีคนแนะนำเรื่องก๋านหมัก หมักด้วยแป้งมันเนาะ อันนี้มันจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับ ข้ามคืน แต่มันจะนุ่มๆ เลยนะครับ เดี๋ยวเฮามีโอกาสเฮาจะมาลองเทสดูครับ ลองทำดู ติดใจ๋แจ่วขี้เพี้ยนี่ครับ เดี๋ยวลองให้ นึกๆ เอ้า เหมาะครับ กิ๋นตึงวันก็ได้นะครับ เมนูนี้นะ อ้อ เอาครับ แม่บ้านลืมน้ำลายอึกๆ ละ ทีท่าจะปวดแขนครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกิ๋นหลังกล้องดีกว่านะครับ เดี๋ยวถ้ากิ๋นหมดแล้วเดี๋ยวจะถ่ายไว้ข้างหลังนะครับ เป๋นภาพนิ่งว่าหมดแต๊ก่อนะครับ เอาละครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ รายการอยู่ดีกินหวานนะครับ ในช่องเฮือนมงคล Channel นะครับ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ หื้อกั๋นตวยนะครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นครับ สำหรับปี้หนานเกิบวันนี้ก็ขอหื้อเปื้อนๆ มีความสุขนักๆ เลยนะครับ อยู่ดีกิ๋นหวานกั๋นกู้คนนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เนื้อน่องลายลวกจิ้มและผองเปื้อน โคตรอร่อย